ท่านผู้ชมครับนะคลิปนี้มื้อนี้บาโบจะมาอัปเดตเด้อพี่น้องเด้อนะครับอัปเดต สถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดที่ฮอตฮิตของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสี่แยกประทุมวันเด้ทุกท่านเลยนะจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับจะมาเซลฟี่ถ่ายรูปนะครับเมื่อมาถึงเมืองไทยแล้วสิ่งที่นักท่องเที่ยวนะครับบ่ลืมบ่พลาดนะครับก็คือการมาเซลฟี่ กับจุดที่เป็นไฮไลท์ของเมืองไทยนะอีกหนึ่งจุดพี่น้องเอ๋ยนะ นี่เลยนะครับกับจอมอนิเตอร์นะครับ ที่เป็นจอ แอล อี ดี นะครับพี่น้องครับแสดงถึงนะครับดาราที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็จะมองเห็นมุมมีวิวนี้มุมนี้นะครับมองเห็นไกลๆนะครับจะเห็นตึกที่มีรูปทรงแปลกตา มาฟังนี้พี่น้องเอ๋ยจะเห็นนะฮะ นักท่องเที่ยวนะครับ ต่างชาติเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องเอ๋ย นี่เลยฝั่งนี้เลยครับ จากมุมนี้จากจุดนี้นะครับจากนักท่องเที่ยวที่ บาโบเองถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมไปรับชมนะครับจะพาท่านผู้ชมไปรับชมอีกหนึ่งการพัฒนาของเมืองไทยนั่นคือนะครับสกายวอล์กที่เชื่อมต่อใหม่ล่าสุดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ จากสี่แยกประทุมวันจุดนี้นะครับไป อาคารสยามประทุมวันนะครับ ด้านนี้เดี๋ยวบาบูจะถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมเด้อพี่น้องเด้อนะฮะจากจุดนี้ เดี๋ยวบาบูจะข้ามไปอีกจุดฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อจะรีวิวเริ่มต้นจากจุดที่เป็นจุด บอกได้เลยว่าตื่นตาตื่นใจกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าวยังฮอตฮิตไม่เลิกพี่น้องเอ๋ยนะ เดี๋ยวบาบูจะไปเริ่มจากจุดฝั่งนั้นพี่น้องเอ๋ยนะฮะแล้วก็ย่างมาอีก อีกฝั่งหนึ่งนะครับจุดนี้จะมีการเชื่อมต่อนะครับสกายวอล์กนะฮะ เดี๋ยวบาบูจะไป ทักทายนะครับ เอฟ ซี ผู้หนึ่งอยู่นะครับเพื่อนเดินทางมานะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้บาโบอยู่ที่พี่น้องเอ๋ยนะฮะแยกปทุมวันเนาะพี่น้องเนาะ สิมองเห็นไกลๆนะฮะจะเห็นสกายวอล์กที่เปิดใหม่เนาะพี่น้องเอ๋ย คลิปนี้บาโบเองก็เดินทางมาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมนะครับเมื่อมีพี่น้องอยากเห็นนะฮะคึกคักพี่น้องเอ๋ยคึกคักเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อวันเสาร์นะฮะ วันเสาร์ที่ห้านะฮะกันยายนตุลาคมพี่น้องเอ๋ยขอโทษขออภัยปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง สยามริคคาเวอรี่ว้าว มุมนี้มุมนี้มุมนี้จะมองเห็นนะฮะคึกคักขนาดเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับ ฝรั่งต่างชาติบอกเลยว่าเหนียวแน่นนะฮะยังเหนียวแน่นบ่ขาดสายนะครับเดี๋ยวบาบูจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนวันนี้เป็นมือเปิดวันแรกเลยนะพี่น้องนะของสกายวอล์กนะฮะแยกปทุมวันที่เชื่อมต่อมาจุดนี้นะครับเอา ลองยางไปน้ำบาบูก่อนพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาบูจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งความตื่นเต้นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีการอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ จุดนี้ก็ยังเหนียวแน่นนะครับนักท่องเที่ยวก็มา ถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าเซลฟี่กับภาพบรรยากาศสวยๆงามๆอีก หนึ่งจุดเนาะพี่น้องเนาะ มาฟังนี้พี่น้องมาฟังนี้นะครับใจท่านผู้ชมได้เห็นนะครับถึง ความตื่นเต้นนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเด้พี่น้องเลยนะฮะ ถึงเที่ยงถึงแดดจะร้อนขนาดใดแต่สิ่งที่ นักท่องเที่ยวต่างชาติยังให้ความไว้วางใจนั่นก็คือสถานที่ที่มาเซลฟี่กับรูปภาพ งามตื่นตาตื่นใจแบบนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ วันนี้บ้าวเองก็ที่ว่ามาอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นได้รับชมนะครับพี่น้องครับถึงสถานที่ที่ ประเทศไทยเพิ่นได้พัฒนาอีกหนึ่งขั้นเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าพัฒนาอย่างบ่หยุดยั้งแต่ละมื้อแต่ละเดือนเนาะพี่น้องฟังนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับจะเป็น จุดที่ไปเชื่อมต่อกับสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับแล้วก็อาคารสยามปทุมวันเฮาส์นะครับเวลาเปิดหกโมงถึง สิบเก้านาฬิกานะครับ เอาลองไปเบิ่งพี่น้องเลยนะฮะ นี่คือจุดที่เชื่อมต่อใหม่เลยนะครับบ่าวโบเองกับที่ว่ามาอัปเดตให้พี่น้องในเบื้องได้รับชมนะฮะ โอ้ ฝั่งนี้เดินมายางมาระวังไงเด้อพี่น้องเด้อนะครับระวังศีรษะนะฮะ จุดด้านบนเหลืองๆนะครับ เอามาหอดกลางสะพานนะฮะบ่าวโบจะยุดสะกอนพี่น้องไอ้ยุดสะกอนแล้วก็จะมายืนตรงนี้นะครับ อ๋อ มองเห็นรถไฟที่กำลังวิ่งไปนะครับสถานีสนามกีฬา ว้าว ตื่นตาตื่นใจอีกแล้วมองไปด้านล่างจะเห็นถนนนะฮะ บนสี่แยกประทุมวัน มองมาทางด้านซ้ายหน่อยนะครับพี่น้องเอ๋ยจะเห็นความตื่นตาตื่นใจอีกแล้วตื่นตาตื่นใจอีกแล้ว ด้านล่างก็จะเป็นถนนพระยาไทย โอ้โหมองไปมุมนี้พี่น้องเอ๋ย บอกกันเลยว่าสวยงามตื่นตาเลยทีเดียว จุดนี้ก่อนหน้าแมนบ่มีเด้อทุกท่านเอ๋ยจุดนี้ก่อนหน้าแมนบ่ทันได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังมีการก่อสร้างแล้วเพิ่นเปิดไส้ เอ๊ะมื้อนี้เป็นมื้อแรกบ่เนาะพี่น้องเอ๋ยนะครับวันที่ห้านะฮะตุลา บาโบจะย่างไปจนสุดก่อนนะเชื่อมต่อไปใส่เนาะเชื่อมต่อไปใส่เนาะ สวัสดีทักทายพี่น้องทุกท่านครับผมบาโบโซลาเสียงแคนลาวนะฮะหนุ่มหน้ามนต์คนบรอนะฮะเกือบรอพ่อสมควรนะฮะจุดนี้นะฮะเพิ่นยังบ่ทันเชื่อมต่อเข้าไป ตรงสยามริสคัฟเวอรี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นยังสร้างบ่ทันแล้วเสร็จนะฮะ จุดนี้นะครับ มายืนจุดนี้นะที่จะเชื่อมต่อเข้าไปสยามดิสคัฟเวอรี่เพิ่นยังบ่ทันสร้างเนาะพี่น้องยังมีการล็อกประตูไว้อยู่ อ้าวมายืนอยู่จุดนี้มองเข้าไปนะจะเห็นสยามสเคปนะครับพี่น้องครับ ถัดลงมาจะเป็นอีกวิววิวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ความตื่นเต้นความตื่นตาพี่น้องเอ๋ยนะฮะบนถนนนะฮะ รถไฟฟ้าเนี่ยฮะสองชั้นเมืองไทยนะฮะฝั่งนี้จะมุ่งหน้าไปทางพญาไท ด้านล่างเบิ่งกันนะพี่น้องเอ๋ยนะเพิ่นเชื่อมต่อไปยังอาคารสยามประทุมวันเฮาส์นะครับ ลิฟต์สำหรับผู้พิการนะฮะ โอ้โหดาดฟ้ากันที่ว่าเห็นดาดฟ้ายังบ่ทันมีลวดลายทุกท่านเลยนะ เอา รถไฟแล่นมาพอดี เบิ่งมุมนี้ก็ตื่นเต้นอีกรูปแบบหนึ่งแน่พี่น้องเอ้ยสองสั้นวิ่งสวนกันไปมา โอ้ อย่างแจ๋วเลยพี่น้องเอ้ยอย่างตื่นตาตื่นใจนะครับบาโบเองเห็นแล้วก็ถือว่า มักหลายเนาะพี่น้องเนาะมักประเทศไทยนะครับมักถึง การพัฒนาและการออกแบบเนาะพี่น้องเนาะการพัฒนาอย่างบ่หยุดยั้ง ฝั่งนี้เดินหน้าไปนะฮะแต่ถือว่าเพิ่นยังสร้างบ่ทันแล้วเสร็จเด้อพี่น้องเด้อนะฮะบาโบเองก็ถือว่าจะพาพี่น้องเดินทางมาเบิ่งไกลๆฝั่งนี้นะครับอาคารสยามประทุมวัน ฝั่งนี้เลยพี่น้องเอ้ยนะฮะบาบูบ่ไปใกล้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะจะยืนทายอยู่จุดนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วจะเดินกลับไปนะฮะ คลิปนี้บาโบไทยถ้ำก็ถือว่าล่าสุดเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะล่าสุดวันที่ห้า ตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองนะฮะเป็นคลิปที่บาโบเองอยากนำมาฝากตอนทุกท่านเนี่ยสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของบาโบนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาโบในเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ คึกคืนคึกคักเลยพี่น้องเอ๋ยนะมองไปด้านล่าง เดี๋ยวบาโบจะไปล่ออีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อจะถ่ายคลิปของรถไฟแล่นผ่าน ด้านซ้ายจะไปสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับเปิดเนี่ยพันเปิดเนี่ยด้านขวาจะไป สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สนามกีฬา ฝั่งนี้มุมนี้นะฮะท่านผู้ชมครับรถไฟฟ้ากำลังวิ่งมานะจากสถานีพระยาไทนะครับจะมุ่งหน้าไปทางสถานีสยามพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โห ความตื่นเต้นนะฮะของนักท่องเที่ยวนะครับ บอกเลยว่าอาจจะรู้สึกหวาดเสียวแต่เป็นไปบ่ได้นะเพราะว่าความปลอดภัยอย่างเต็มเปี่ยมประเทศไทยจัดให้พี่น้องนะครับด้านล่างพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มุมนี้จะเห็นนักท่องเที่ยวที่เดินนะครับผ่านไปมากนะฮะบนสถานีนะครับหรือว่าสกายวอล์กนะฮะปทุมวันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวโบเองก็ที่ว่ามีความตั้งใจนะครับมาโฟกัสตรงที่สกายวอล์กจุดนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะเพิ่นก่อสร้างใหม่ๆล่าสุดเลยพี่น้องเอ๋ยป้ายแดงเลยทีเดียวนะฮะบ่าวโบเองก็ถือว่าเป็นหนุ่มลาวคนหนึ่งนะที่มีความโชคดีนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้เป็นวันหยุดของบ่าวโบนะฮะวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมีโอกาสมาถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยความตื่นตาตื่นใจและความทันสมัยและความพัฒนาของประเทศไทยนี่แหละสิ่งที่บาโบบอกให้ท่านผู้ชมหลายท่านได้รับดูว่าประเทศไทยเพิ่นมีการพัฒนาอย่างบ่หยุดยั้งเนาะพี่น้องเนาะพัฒนาไปเรื่อยๆนี่ เนี่ยด้านหน้าของบาโบนี่ฮะนี่คือความจริงเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะประเทศไทยเพิ่น อ่าบ่หยุดนิ่งในการพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าประเทศเพิ่นเป็นประเทศกำลังพัฒนา อ้าวเดินทางไปนำบาโบต่อเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะจะเก็บภาพบรรยากาศของ ความตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกหนึ่งบทบาทอีกหนึ่งอย่างก้าวนะครับจุดนี้เป็นจุดที่บอกเลยว่า นักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะมาแล้วต้องรีวิวนะครับมาแล้วต้องเซลฟี่กับภาพบรรยากาศของสถานที่ของเมืองไทยนะครับประเทศไทยบอกเลยว่าเป็นประเทศที่คือฮาคึกคักตลอดเวลามุมนี้พี่น้องเอ้ยมุมนี้โอ้ยมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วนะฮะตอนนี้รถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะมาจากสถานีสยามเนาะพี่น้องเนาะจะมุ่งหน้าไปทางสถานีพญาไทปลายทางคูคตนะฮะ ท่านผู้โดยสารที่จะประสงค์ลงสถานีพญาไทนะโปรดเตรียมตัวนะพี่น้องเนาะอ้าว ว้าว มาอีกแล้วฟังนี่มาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะจากพญาไทมุ่งหน้าไปสยามโอ้ยืนนับรถไฟฟ้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะมาทีตลอดเลยตอนนี้ สาธุพี่น้องเอ๋ย พี่น้องครับพี่น้องครับเป็นอีกมุมความตื่นเต้นนะฮะบาโบเองกันที่ว่ายืนอยู่จุดนี้เนาะพี่น้องเนาะสกายวอล์กที่ประเทศไทยเพิ่นสร้างให้สร้างไว้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะจากสถานีสกายวอล์กอ่าปทุมวันไปที่ทางอ่าอาคารปทุมวันเฮาเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอีหลี นี่แหละประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เอายางไปตอนน้ำบาโบกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะจะไปเบิงจะไปสัมผัสอีกหนึ่งความตื่นเต้นเนาะพี่น้องบาโบเองคือมาดูแท้ว่าสันนะฮะคือมาบ่อยแท้ว่าสันพี่น้องเอ๋ยโอ้โห จักเสียให้ว่าแนวใดเนาะพี่น้องประเทศไทยเพิ่นมีการพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะอย่างบ่หยุดยั้งเลยทีเดียวนะฮะมื้อนี้ก็ได้มาเห็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับเอ๊ เกือบสองเมตรครึ่งพี่น้องเอ๋ยนะความกว้างเนี่ยฮะเป็นลาวสแตนเลสเนาะพี่น้องที่เพิ่นยังบ่ทันได้คัดยังบ่ทันตกแต่งเนาะ ก็ยังถือว่ายังสดๆใหม่ๆเลยหมาดๆเลยนะฮะเอาเดินทางไปเบิ่งดูนักท่องเที่ยวหลายขนาดไหนพี่น้องเอ๋ยนะโอ้โห ความตื่นเต้นพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่ไงนี่ไงประเทศไทยนี่ไงไทยแลนด์ โอ้โหด้านบนพี่น้องเอ๋ยนะมุมนี้นะครับยังคึกคักยังคึกคักนะฮะขนาดเที่ยงนี่เนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นต่างชาตินะฮะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนำเรียกพี่น้องเอ๋ยเนี่ยให้ความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นยังไงพี่น้องเอ๋ยเป็นยังไงนะคลิปมื้อนี้นะฮะถ่ายทอดสดนะฮะใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้รับชมนะฮะ ว้าว นี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะยังบอกไว้เลยว่า ยังฮอตอยู่ตลอดเวลาเลยครับ นี่นะครับพี่น้องครับสิ่งที่บาโบอยากจะนำเสนอนะครับฟังนี้นะครับนี่แหละคือการพัฒนาของประเทศไทยนะครับพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับพี่น้องครับ จะฝ่าเบื่อฝ่านายบาโบเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะจังได้ก็แล้วแต่นะครับพี่น้องเนาะ หักกันไว้เด้อพี่น้องเด้อก็สร้างกัน โอ้โหรถไฟมาทีขนาดเลยพี่น้องเอ๋ยมาทีขนาดเลย บ่สามารถปฏิเสธได้นะพี่น้องนะว่าจุดนี้กลายเป็นจุดที่ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะฮะของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวต่างชาติและก็จะมีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเด้อพี่น้องเด้อที่เพิ่นก็ถือว่าปะปนเพื่อให้ความปลอดภัยนะฮะต่อนักท่องเที่ยวที่มาเยือนประเทศไทยมาเยือนไทยแลนด์เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ จุดนี้ก็เป็นจุดอีกหนึ่งจุดฮอตฮิตอีกหนึ่งจุดพี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้ เอาล่ะพี่น้องไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าบาโบเองก็จะขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ยเนี่ยถ้าได้ทีมมักแล้วก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบาโบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบด้วยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สำบายดีสวัสดีครับ สาวสวยหนุ่มหล่อ ด้านล่างเพิ่นมีงานอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ